เปิดจำนวนเงินสวัสดิการ แม่ผ่องศรีวรนุชได้หลังเสียชีวิต ภายหลังจากการสูญเสียศิลปินแห่งชาติผ่องศรีวรนุชจากไปอย่างสงบสิริ อายุ แปดสิบห้า ปีหลังเข้ารับการรักษาภาวะปอดอักเสบอย่างรุนแรงเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้รายงานระบุว่าแม่ผ่องศรีน้ำหนักตัวลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น ล่าสุด หก เมษายน เพจดาราภาพยนตร์ได้แจ้งข่าวเศร้าแม่ผ่องศรีวรนุชถึงแก่กรรมอย่างสงบสิริอายุ แปดสิบห้า ปีขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการจัดพิธีตามประเพณีทั้งนี้กำหนดการพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพิธีสวดพระอภิธรรมและพิธีพระราชทานเพลิงศพ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมโดยกองกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมจะประกาศแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไป แม่ผ่องศรีวรนุชถือเป็นตำนานแห่งวงการเพลงลูกทุ่งไทยด้วยเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์และบทเพลงอมตะมากมาย ได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างของศิลปินผู้มีคุณูปการต่อวงการวัฒนธรรมไทยแม่ผ่องศรีวรนุชภาพที่จดจำคือเจ้าของเสียงไพเราะในเพลงด่วนพิศวาส กับวรรคทองที่คุ้นในใจกับเสียงสูง เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย ด้านเพจ เฟซบุ๊ก กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมเผยว่าสำหรับศิลปินแห่งชาติที่เสียชีวิตจะได้รับสวัสดิการช่วยเหลือตามกฎกระทรวงกำหนดสาขาคุณสมบัติหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกและประโยชน์ตอบแทนของศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนี้ เงินช่วยเหลือเมื่อเสียชีวิตจำนวน สองหมื่น บาท ค่าเครื่องเคารพศพจำนวน สามพัน บาท เงินค่าจัดพิมพ์หนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริงจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทางทีมงานเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ